กลับมาชมรายการเจาะใจในช่วงคอลัมนิสต์นะครับวันนี้เป็นคอลัมนิสต์พิเศษรับเชิญนะครับจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวของชาครับแล้วก็เป็นแบรนด์ชาแบรนด์หนึ่งที่ตั้งใจให้เป็นชาที่ดูแลคนทุกคนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ปลูกผู้ผลิตไปจนถึงผู้บริโภคแบบพวกเราทุกคนนะครับรายการเจาะใจขอต้อนรับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทชาละมิงจำกัดคุณวงเดือนวังวิวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆชื่อนี้เนี่ยถ้าเป็นคนอายุอย่างผมห้าสิบกว่าเนี่ย จะรู้จัก
ค่ะ
ดีเพราะว่าเก่าแก่มากมีมานานมาก
ใช่ นานมากค่ะ
กี่ปีแล้วครับถ้าเอาจริงๆโอ้โห
เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ
ก็คือเป็นชาเก่าแก่ดั้งเดิมของประเทศไทยโดยคนไทย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันให้ให้ท่านได้รู้เรื่องราวของชารวมทั้งวิธีการทำธุรกิจแบบรักโลกรักผู้บริโภคนะฮะแต่ก่อนอื่นเตรียมอะไรมาครับมีอุปกรณ์ไว้ทำอะไรครับ
ค่ะ วันนี้มีชาแบบสูตรพิเศษนะคะ เป็นแบบสกัดเย็นได้ค่ะ ก็คือชงในน้ำเย็นได้เลย น้ำเย็นเนี่ย
คือไม่ใช่ชาทุกชนิดสามารถชงในน้ำเย็น
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ที่ว่ากระบวนการที่เราทำด้วยค่ะ
อ่า
เราตั้งใจให้แบบเวลามันโดน คอนแทค กับน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะมีการละลายสารต่างๆ ที่มันเคลือบผิวใบชาเนี่ยออกมาในน้ำได้เลย เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนค่ะใช
เมืองร้อนเวลากินชาร้อนๆบางทีอากาศก็ร้อน
่ อากาศก็ร้อน
อยากกินเย็นก็เลยมีอันนี้ขึ้นมา
ก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับถึงมันจะ
ประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปค่ะ
อ่าพอดีเดี๋ยวเราคุยกันเสร็จ
ได้เลยค่ะ
อ๋อก็เป็นซองเหมือนเหมือนปกติ
เป็นซองแบบนี้เลยค่ะ
อุ้ยซองไม่เหมือนสมัยก่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วเหรอครับ
ค่ะ เรียกว่าซอง Silky Tea Bag หรือว่าซองพีระมิดค่ะ ตัวนี้จะช่วยในการสกัดออกมาได้ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมา ค่ะ
แล้ว
แล้วก็ปิดฝาค่ะ แค่นี้เองค่ะ
อ๋ออันนี้น้ำเย็นเลย
น้ำเย็นเลย หรืออุณหภูมิปกติก็ได้น้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เขย่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คือพอเรา พอเราชงแบบนี้ปุ๊บ เราก็ พกไปด้วยในการไปทำงาน ไปออกกำลังกาย หรือว่าไปทำกิจกรรมตลอดทั้งวัน
ก็คือใช้ดื่มได้ทั้งวันเพราะมันไม่จำเป็นต้องรักษาอุณหภูมิให้ร้อน
ดื่มแทนน้ำได้เลย ใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเค เราไล่จากเมื่อกี้เราบอกว่าชาละมิงเป็นเก่าแก่มานานตอนนี้สิ่งที่เราบอกว่าเราเราดูแลตั้งแต่ผู้ผู้ผลิตผู้ปลูกยันผู้บริโภคเอาตั้งแต่ผู้ปลูกก่อนเราดูแลอะไรยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ดูแลชุมชนป่าต้นน้ำแม่ปิงค่ะ
เดี๋ยวนะชาละมิงเป็นยี่ห้อแรกไหมของไทย
เป็นยี่ห้อแรกในประเทศไทยค่ะ ที่มีการบุกเบิกอุตสาหกรรมชาแห่งแรกเลย
อ่า อ่า ฮะปลูกอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ ปลูกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อำเภอ
อำเภอแม่แตงและเชียงดาว
อ่า
ดูแลชุมชนคนบนภูเขาสูงกว่า สองร้อย หลังคาเรือนค่ะ
อ๋อเราใช้ผู้คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่นั่นแหละปลูกแล้วแล้วเราก็ซื้อเขา
เป็น ใช่ ค่ะพื้นที่ดั้งเดิม แล้วก็มีอีก อีก เอ่อ คนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาทางตอนเหนือของพม่าค่ะ ตอนนั้น เอ่อ รุ่นของคุณตาประสิทธิ์พุ่มชูศรีเป็นเจเนอเรชันที่หนึ่ง
ครับ
ท่านก็ช่วยให้คนเหล่านี้มีงานทำ
ถ้าเจ็ดสิบกว่าปีก่อนยังมี สามเหลี่ยมทองคำใช่ไหมยังมีเรื่องยาเสพติดยังมีอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ ยังมีสิ่งที่แบบ
แปลว่าท่านบุกเบิกให้เกิดธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เป็นอาชีพสุจริต
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเกษตรกรที่มีรายได้อย่างมั่นคง
ใช่ เพราะว่าท่านเนี่ยเดิมทีก็คือเป็นเกษตรกรอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
ก็แบ่งพื้นที่เป็นแปลงๆให้กับผู้คนบนนั้นนะคะแล้วให้ไปดูแลสวนชา
ครับ อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบริเวณที่เดิมเดิมทีเป็นป่าเมี่ยง
ฮะ
ก็คือมีต้นชาพันธุ์อัสสัมเป็นต้นที่ที่คนสมัยก่อนเก็บมาทำเมี่ยงอะค่ะ
ครับ
ก็มาพัฒนาเป็นชา เพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องนำเข้าชาจากต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งราคาแพง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรามีของดีอยู่บนต้นน้ำต้นน้ำปิงเดิมชื่อระมิงค่ะ
อ่า ครับ
เป็นแม่ระมิง
อ๋อละมิงมาจากชื่อแม่น้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นใช้ชื่อบริษัทใบชาตราภูเขา ปีสองสี่แปดสี่นะคะ
อ๋อ
เป็นปีที่เริ่มต้นในการบุกเบิก แล้วก็สร้างบริษัทนี้ขึ้นมานะคะ
ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเจเนอเรชันที่สอง
ครับ
ที่เริ่มที่จะมีการพัฒนาแบรนด์ชาละมิงขึ้นมา เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อของแม่น้ำปิงเดิมชื่อระมิงค่ะ
อืม
ซึ่งเรานำเข้าเครื่องมือเครื่องจักรสมัยนั้นนี่ถือว่าเป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยมากๆเลย
อืม
นำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นที่แรกของประเทศไทยเลยค่ะ ที่เราทำชาจีนแบบบรรจุซองด้วยแล้วเราก็ทำแบรนด์แรกที่เป็นชาฝรั่งหรือว่าชาดำนะคะที่คนอังกฤษเขานิยมดื่มกันค่ะ
อย่างนี้ ครับ มันเป็นชาอะไรครับที่ชาฝรั่งเนี่ย
เป็นชาที่ผ่า
ชาอัสสัมเนี่ยเหรอ
ชาอัสสัมนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้วผ่านกระบวนการที่ทำให้เกิดออกซิเดชันแบบ full เต็มรูปแบบ fully oxidation เลยค่ะ
ฮะ
ทำให้ใบชาเนี่ยมันมีการหมักตามธรรมชาติ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง
ครับ
ค่ะ สีอิฐเลยนะคะ
อ่า
อันนั้นแหละค่ะที่คนอังกฤษนิยมดื่ม แต่แต่อังกฤษนี่ปลูกชาไม่ได้นะคะ
หนาวไป
ก็คือให้ประเทศหนาวไปค่ะ บางช่วงนี้มีหิมะตกไม่สามารถปลูกชาได้ก็
อ่า ครับ
ให้ประเทศอาณานิคม <laughs> ก็คืออินเดียศรีลังกาเนี่ยเขาปลูกชา
อินเดีย ครับ อ่า
ค่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่การปลูก
ของของเราปลูกยังไงครับ
ปลูกเป็นบนภูเขาสูงแบบขั้นบันไดโดยที่เราต้องเลือกทิศทางด้วยค่ะ
เป็นขั้นๆเป็น
ชาต้องหันไปทางทิศตะวันออก
อืม
เพื่อพบแสงแรกของพระอาทิตย์ในแต่ละวัน
อ่า
ค่ะ
ฮะ
ให้มีการเก็บสะสมแร่ธาตุอาหารได้ดีค่ะ แล้วก็ให้คุณค่าในใบชาเต็มที่
ในข้อมูลบอกว่ารามิงเลือกที่จะทำให้ไร่ชาของตัวเองเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีผ่าน certificate ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย
เป็นทำไมด้วยความตั้งใจนั้นเกิดจากอะไรยังไงครับ
เกิดจากว่าถ้าเราทำชาแบบเป็นเกรดธรรมดาเนี่ยนะคะ เราสู้ราคาต่างประเทศไม่ได้เลย อย่างประเทศอินเดียศรีลังกาจีนเนี่ยเขาผลิตชาราคาค่อนข้างจะแบบค่าแรงถูก
ถูกกว่า อ่า
ค่ะ
เราก็เลยต้องทำให้สินค้าของเราเป็นคุณภาพเหนือกว่า
เราต้อง ใช่ค่ะ
อีกระดับหนึ่งก็คือ
อีกอีกระดับหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกเลยไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สารเคมีค่ะ
มันมีระบบรับรองอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
เป็น ยู เอส ดี เอ อเมริกากับ อี ยู หรือว่าทางยุโรปค่ะ ตั้งแต่เรื่องของดิน
ครับ
น้ำ การปลูก แล้วก็การผลิตค่ะ ทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยคือต้องไม่ปนเปื้อนสารเคมี
มีข้อมูลว่า คือคนไทยดื่มชาน้อยกว่ากาแฟในระดับที่
แน่นอนค่ะ
เยอะมากและหลายเรื่องที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับชาว่าทำไมคนดั้งเดิมสมัยก่อนทั้งจีนทั้งอินเดียเนี่ยประเทศรากวัฒนธรรมเลยนะเขาถึงกินชามีข้อมูลอะไรที่อยากจะบอกให้ให้ให้คนที่ยังไม่เคยดื่มหรือหรือยังไม่รู้เกี่ยวกับชาได้รู้บ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ้อ จริง ๆ แล้วชามีสารที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติที่สูงมากนะคะ
อืม
ถ้าเทียบกับผลไม้นี่บางทีสูงเป็น เจ็ด เท่า สิบ เท่าของผลไม้เลยด้วยซ้ำไป
จริงเหรอ
ค่ะ
เอ่อข้อมูลบอกว่าสารที่ว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมากกว่าการดื่มน้ำส้มเจ็ดแก้ว
ค่ะ
หรือน้ำแอปเปิลยี่สิบแก้ว
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เป็น High Power Antioxidant คืออันนี้เป็นงานวิจัยนะคะ การดื่มชาที่ ที่ได้สารพวกนี้เข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ควรจะดื่มแบบไม่ต้องเติมอะไร
อืม
ชงร้อนชงเย็นได้ค่ะ
ครับ
การดื่มแบบสกัดเย็นก็เป็นทางเลือกหนึ่ง บางคนอาจจะ อ่า ไวต่อคาเฟอีน ดื่มแล้วจะนอนไม่หลับ หรือว่าไม่ชอบรสฝาดขมในใบชาเนี่ยแนะนำให้ดื่มแบบเย็นค่ะ
อืม เออนี่ผมยังไม่เคยนี่นี่อาจจะเป็นแก้วแรกในชีวิต
สกัดเย็น รสชาติจะละมุนมากนะคะ อันนี้เราก็เขย่าได้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ blend แบบ craft tea ค่ะ
อันนี้ได้ยังฮะ
ได้แล้วค่ะ ค่อยๆจิบ ค่อยๆชิมได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็เติมน้ำได้ เติมไปดื่มไปกินไปได้ตลอดค่ะ อันนี้สีธรรมชาติจากบีทรูทค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่ดู
โอเค
คือแนนเองเนี่ย
จากรามิงที่ผมกินตอนเด็กๆตอนนี้มีอะไรผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าแนนเองเนี่ยทำ อาร์ แอนด์ ดี เกี่ยวกับเรื่องชามาก่อนนะคะ แล้วก็เรียนจบทางด้านของวิทยาศาสตร์การอาหาร
ค่ะ
จบฟู้ดไซน์ค่ะ
ฮะ
ที่มช.
เฮ้ยมันไม่ขมอ่ะ
มันจะละมุนแล้วก็หวานอ่อนๆไม่มีค่ะ
มันใช่ใช่มัน นี่ไม่ได้มีน้ำตาลเติมด้วยใช่ไหม
เป็นรสหวานธรรมชาติเลย
โอ้ดีกว่าเยอะเลยไม่มันไม่ขมไม่ฝาดด้วย
ดีไหมคะ ค่ะ แล้วก็
มันนวลนวล
จริงๆตัวนี้เป็นชา black tea นะคะ แล้วก็ผสมสารสกัดจากพีชเข้าไป แล้วก็เป็นบีทรูทที่ให้สีตามธรรมชาติ
ครับ ครับ เห็นบอกมีสีชมพูแล้วมีสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีเหลืองจะใส่อะไรเข้าไปครับ
ตัวนี้เป็นสีจากใบชาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตัว
อ๋อสีจากใบชา
ตัวสยามเออร์เกรย์ค่ะที่ทำ
อ่าฮะสีน้ำเงินจาก
สีน้ำเงินจากดอกอัญชัน
ตัวไหนขายดีสุดครับของละมิง
Black tea ค่ะ
Black Tea ที่ว่าดั้งเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ ดั้งเดิมเลย
เจ็ดสิบกว่าปีก่อนก็คือเริ่มต้นด้วย Black Tea เนี่ย
ค่ะ Black tea แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือชามะลิ ก็เป็นตัวที่ขายดีเหมือนกัน
ผมสงสัยว่าเราเห็นร้านกาแฟเต็มเมืองเลยมีร้านชาไหมครับ
<chuckles> ละมิงทำร้านชาค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้างครับ
จริงๆมีสอง สองร้านนะคะ ละมิงทีเฮาส์อยู่ตรงถนนท่าแพ
อ่า เชียงใหม่
เชียงใหม่ อันนั้นเป็นแนวแบบว่าการรวมของธุรกิจในเครือเข้ามาไว้ด้วยกัน
อ่า อืม
ค่ะ สยามศิลดลด้วย อ่า เป็นจิวเวลรี่ด้วยแล้วก็อีกร้านนึงเนี่ย
อ่า
เราอยากให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึง feel ในการดื่มชาแบบ เอาชาที่มาจากต้นตอของการทำชาในประเทศไทยเลย แต่มาเสิร์ฟแบบพร้อมเสิร์ฟพร้อมดื่มเลย ก็คือร้านระมิงแอนด์ขนม
อืม อืม
คือเราเพิ่มคำว่าขนมไปด้วยเนี่ย เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบันเนี่ย การดื่มชาคือการ relax การใช้เวลาร่วมกัน
อืม
ก็คือไปดื่มชาดีๆสักแก้วหนึ่งในเวลาหรือโอกาสที่เราจะ relax กับขนมสักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคนี่คือธุรกิจของคนไทยที่เก่าแก่ดั้งเดิมแล้วก็มีความห่วงใยในทั้งผู้ที่รับประทานแล้วก็ผู้ที่ผลิตมันขึ้นมาผู้ปลูกทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมหวังว่าในช่วงหลังโควิดนี้ก็ น่าจะได้กลับมาธุรกิจของคนไทยจะได้กลับฟื้นกลับมา
ใช่ค่ะ แล้วก็คือใน
ดีขึ้น
ในแง่ของวิถีชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับ
คิดว่ามันก็มีความแตกต่างไปอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ
อืม
คือคนก็อยากจะ
คือดื่มชาแล้วจะอีกอารมณ์หนึ่ง
อีกอารมณ์หนึ่ง อยากจะสัมผัสความเป็นธรรมชาติและเข้าถึง เอ่อ เรื่อง เรื่องราวของใบชามากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยแนนเองก็มีการ
อืม
อ่า ไปเรียนรู้การทำชาแบบสากลที่อินเดียมา แล้วก็
ครับ
นำมาทำหลักสูตรให้กับประเทศไทย เป็นโรงเรียนสอนชาแห่งแรกในประเทศไทยค่ะที่
สอนสอนอะไรฮะนี่
process ของกระบวนตั้งแต่ต้นกระบวนการทั้งหมดมาเลยนะคะ แล้วก็ไปเห็นแหล่งปลูกชาจริงๆ
อืม
เรียกว่าเป็น ASEAN School of Tea Thailand ค่ะ
อ๋อ
ฝากไว้ด้วยค่ะ
อันนี้เรียนที่ไหนฮะเชียงใหม่เหรอฮะ
ที่เชียงใหม่เลยค่ะ หลักสูตรจะเป็น Tea Sommelier กับ Tea Tourism ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรให้กับคนที่ยังไม่เคยดื่มชาเลยครับเคยกินแต่กาแฟอย่างเงี้ยครับ
ได้ท่องเที่ยว ต้องได้ลองมาดื่มค่ะ เพราะว่าชาจริงๆเนี่ยมีหลายอย่างมากนะคะ แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าตั้งแต่รสชาติอ่อนที่สุดไปจนถึงเข้มที่สุด
อืม อืม
ดื่มได้ในทุกวาระโอกาส ตื่นนอนมา ดื่มชา black tea กระตุ้นให้แบบหัวสมองเปิด โฟกัสในเรื่องของการทำงานได้ แล้วก็มีความรู้สึกสดชื่นได้ ช่วงบ่ายแล้วก็อยากจะมี mood ในการแบบจิบชากับขนม
อืม
หรือช่วงก่อนนอนเราอยากได้ชาเนี่ยเป็นแบบ relax
ได้เหรอกิน
ช่วยให้ผ่อนคลาย
มันไม่กินแล้วไม่ไม่ง่วงอะไรอย่างงี้ไหมมันจะเป็นไหมไปก็
เรามีพวกชากลุ่มชาสมุนไพรไงคะ อ่าก็จะช่วยได้นะคะ
อ๋อ
คือชาจะอยู่ในวิถีของคน
จริงๆมันอยู่ในวิถีดั้งเดิมของเอเชีย
ใช่ค่ะ อยากให้ไปอยู่ในวิถีของทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณวงเดือนวังวิวัฒน์และก็ชาลามิงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการเจาะใจหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้า ถ้าเราอยากให้แบบการสกัดออกมาได้เยอะกว่าเดิมก็คือแช่ในตู้เย็นข้ามคืนไปเลย ชาแบบดั้งเดิมอย่างนี้ก็ทำได้นะคะ คือเป็นชาแบบเพียวๆเลย อันเนี้ยแล้วแต่เลยว่า อ่า จะไปผสมผลไม้หรืออะไรที่เป็น เป็นผลไม้สดก็ได้เราก็แค่แช่ลงไป
ครับ